Mangkapon dot com.
ดวนป่วนจอ
โอเค
อ่าค่ะ เราบอกไว้แล้วนะว่าเราจะมีหุ่นยนต์
อ่า
ครับ
มาโชว์กันที่นี่ด้วยแห
วันนี้เรา
แน่นอน
ม
จะมาดวลกันแต่ไม่ใช่ของเล่นนะ
ครับผม
อ่าเพราะหุ่นยนต์ที่ผมเอามาเนี่ยนะมันมันมันไม่ใช่ประตัวแค่นี้เหมือนเด็กเล่นนะ
จับ
ครับผมเป็น
อ่ะ
ตัวเท่าคนจริงความสามารถเท่าคนจริง
งั้นดูของเราก่อนได้ไหม
เออ
อ่ะได
หุ่นยนต์ของผมเนี่ยชอบกินส้มตำเป็นอาหาร
้
อุ้ย
ชอบกินส้มตำกินอะไรเป็น
หุ่นยนต์มันต้องชาร์จไฟดิคุณ
นี่หุ่นยนต์อะไรเนี่ย
ครับอะไรนะ
หุ่นยนต์มันต้องชาร์จไฟดิไปกินบักเขียอย่าง
โอ้
เออต้องชาร์จไฟชาร์จ
เดียวโล
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามา
แบตเตอรี่
อ่ะ
ดูหุ่นยนต์ของสาก่อนแล้วกันนะอ่ะมาดูหุ่นยนต์จริงของเราค่ะนี่
เชิญครับ
อ่า
เชิญครับ
อวกาศเลย เดินเดิน โอ้ย เดี๋ยวดูนะพี่กิ๊กเดี๋ยวดูนะ
อ่ะ
ตบมือสองทีเดินมาเลย นี่
เหมือนมากครับ
อะไรล่ะ
เอาเหมือนก็
เหมือนครับจริงๆ
เดี๋ยวดิ
หุ่นยนต์นี่จะเหมือนยังไงล่ะคุณจะ
ครับ สุดยอดมากครับโอ้โห
จะตบมือสองทีเขาจะเดิน
เอา
ครับผม
มา
เอาตบยังไม่ตบเลย
ยังมาแล้ว
นี่เห็นไหมครับ
คนนี้คำสั่งเสียง
ครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พอบอกเดินมาเลี้ยวมา
ครับคุณตั้งชื่อให้
เอ
เลี้ยวมา
ยังครับ
อ
ตั้งชื่อหรือยังครับคนนี้ฮะ
ตั้งสิ
ฮะ
ตั้งสิ
ชื่ออะไรครับคนคนหน้า
ตั้งชื่อสิคะ
ตัวหน้านี้ชื่ออะไรฮะ
ผู้หญิงค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อจินตลา
ชื่ออะไร
เออ เดี๋ยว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 ผมขอ
ผู้หญิง
ให้เขาเดิน
ดูฐานหน่อยได้ไหม
ว้าย
เฮ้ยช็อตเลย
จะจับ จะจับเออช็อตแล้วช็อตแล้วโอเคเดี๋ยวจูนก่อน
ช็อตเลย จิ๊บ
นั่นน่ะหายแล้วเห็นไหม
อ่ะขึ้นมาใหม่ อ่
เออ
เออ
า
เขาไฮเทค
นี
ครับ
่
คือ
อืม
ทางทางนู้นก็เป็น
ป้องกันเด็กเล็กเล่นใช่ไหม
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า
เออ
ตัวตัวข้างหลังนั้นชื่อ
ทางนู้นเราก็มี
ตัวนั้นชื่ออะไรฮะ
อะไรครับ
ทางนี้เหรอคะ
อ่าที่แบทพิต
ส่งจูบ bye bye แบทพิทมา
ครับ แบททิสครับผมเชิญฮะ
นี่ชอบด้วยนะแบทพิทอ่า
ครับ
เออ
อ่าเดินมาจับมือหน่อยที่คะ
เห็นไหมฮะ เขาจะรับรู้จับมือได้ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า
เฮ้ย
อ่า
ไม่เอาไม่เอา
นี่
เออ
ไม่เอาไม่เอาขึ้นมา
ไม่เอาเขามีเจ้าของแล้ว
อ่า
อ่าอ่าเดิน
เอาโน่นเอาโน่น
นี่แต่แต่งงานแล้วแต่งงานแล้วอ่านี่โอ้
มาทางนี้ทางนี้
หุ่นยนต์นี่แสนรู้จริงๆนะฮะ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าที่หุ่นยนต์เข้าที่อ่า
เข้าที่อ่ะ
เข้าที่นี่เป็นไ
เออ
เห็นไหม
ง เป็นไง
ไฮเทค
ไฮเทค
ครับ
เออของแท้
นี่
อืม
อืม
สวัสดีได้ไหมฮะ
หันซ้าย
สวัสดีได้อ่ะ
ไม่ได้ไหม
สวัสดีได้ไหมครับอ่ะสวัสดีหน่อย
อ่า
สวัสดี
ครับ
อ่า
เอ๊
ครับผมสวัสดีก็ได้
อ่า
สวัสดีก็ได้อ่ะพักผ่อนก่อน
พักก่อนอ่า
พักผ่อน
พักผ่อน
แล้วจะไปอยู่ท่าไหนอะแข็งไว้อย่างนี้เลยเหรอฮะ
นี่ เสร็จแล้วพักผ่อน
อ่า
พักผ่อนแล้วนะฮะ
อ่า
เป็นไง
เดี๋ยวผมจะดูว่าหุ่นคุณ
เจ๋งไหม
<laughs> สุดยอดมากสุดยอดแห่ง
มันจะอยู่ได้กี่นาที
อ้าวเขาอยู่ได้
หุ่นยนต์ครับผม
อ่าเอาของคุณ
ล่ะ
ครับ
ดีกว่าเอาของ
เอาของคุณดีกว่า
อ่ะ
คุณอ่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์พัฒนาทางด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือ ไอ ซีที
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งแต่ของผมเนี่ยล้ำค่าแล้วก็ล้ำยุคกว่านี้อีก
อ่าอืม
ครับ
อืม
จริงเหรอ
นิดหนึ่งนะครับผมไม่เยอะมาก
อ่ะ
อ่า
ครับเอานิดเดียวก็พอแต่สุดยอดมากครับ
เอานิดเดียว
ครับเอาเลยเราเราขอเชิญ
เราเข้ามา
เห็นบอกว่าศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ดีกว่า
ศาสตราจารย์ดร
ด็อกเตอร์อุนจิครับ
จีครับผมเชิญครับ
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ๋อให้
เดี๋ยวเขาชื่อศาสตราจารย์อะไรนะ
ดรอุนจิ
อุนจิ
ด็อกเตอร์อุนจิ
อ๋อ
เป็นคนญี่ปุ่น
อาโล อาโน
ครับจะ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 สวัสดีครับ
อาโน
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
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 พูดไทยได้ค่ะ
ผมวันนี้ผมก็เป็นตัวแทนจากญี่ปุ่นนะครับแต่ก็
อ่า
มายี่อาหุ่นยนต์นะครับมาโจที่เมืองไทยครับ
กา กากากา
ก็วันนี้ครับก็มีเยอะแยะมากมายครับ
กากากา
เดี๋ยว
กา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 
กากากา
พูดให้มันเป็นจากคนหน่อยจะได้ฟังชัดๆ
กากา
คือว่าผู้ผู้จ่ายมาก็จัดนะครับ
หน่อย
อ่า
อืมเขาพูด
เออ
คือว่า
ไทยไม่ค่อยชัด
ครับผมหุ่นยนต์ครับผม
เอาเอา เอาเอาอะไรมาคะ
ครับ
อ่าวันนี้เอาหุ่นยนต์มาโจ
เอาอะไรมาโชว์
เอาหุ่นยนต์มา
ครับ
หุ่นยนต์อ่า
โชว์
กี่ตัวคะ
หุ่นยนต์มาโชว์
หุ่นยนต์
ก็เป็นตัวต้นฉบับเลยนะครับของญี่ปุ่นครับ
อ่า
มีมีกี่ตัวกี่ตัว
ตัวนี้แหละที่ชนะตัวฮอนด้า
ต้นกระบากเป็นไงฮะ
เป็นเป็นอย่างนี้ไหม
ต้นต้นฉบับครับ
ต้นฉบับของหุ่น
ต้นฉบับ
เป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะเป็นหุ่น
ยนต์ญี่ปุ่น
นะครับ
อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมสู้เขาได้ไหม
ยนต์แบบนี้หรือเปล่า
ครับเอาแป้งแบบนี้หรือเปล่าครับ
สู้เขาได้ไหม
โอ้อย่างนี้ครับโอเป็นตัวที่โอของของผมนี่ดีกว่านี้
ดีกว่านี้เหรอ
ดี
ดีกว่าแน่นอน
ครับ
กว่านะ
ครับ
ดีกว่านี้
อ่า
ดีกว่า
เหรอคะ
ดีกว่า
แล้วแล้ว
แน่นอน
นี้แน่นอนครับ
งั้นขอดูหน่อยได้ไหมคะ
แล้วอยู่ไหนอะฮะอยู่ไหน
อ่าอยู่ข้างหลังครับต้องอ่าใช้คนไปไป
ศาสตราจารย์
ต้องไปแบกมา
ขนมาด้วยครับ
อ๋อ
เลยนะฮะ
ต้องแบกมาด้วยครับ
เดี๋ยวนะฮะถือมาฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปยกมาเอง
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวช่วยกันแบกหน่อยฮะช่วยกันแบกมา
ช่วยช่วยช่วยกันนะครับ
ว่าของเราอะไฮเทคกว่านะ
เอาข้างไหนเอายังไง
ครับผม
เขาฝังไมโครชิปอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะตัวนี้
อ่าฮะ
อันนี้เดี๋ยวต้องทำการถอดถอดหัวก่อนนะครับ
ฮะ
ก็ถอดหัวเพื่อที่จะทำอะไรฮะ
ถอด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 หัวใช่ไหมฮะต้องพูดชัดๆหน่อยภาษา
จะ ถอดหัวครับ
เพื่อ
ไทย
ถอดหัวครับป้องข้อมูลครับ
ที่จะป้อนข้อมูล
อ่า
ถอดเลยครับเชิญถอดหัว
ถอดหัว
อ้าว
ก่อนนะฮะ
ค่ะถอด
ถอดเลยครับข้างบนครับข้าง
ป้อนข้อมูลนะครับ
ดึงเลยนะดึงเลย
บนครับ
ดึงเลยนะดึงออกเลยนะฮะดึงดึงออก
นี่อะไรครับ
เอาไข่
ได้เลยนะฮะ
ครับผม
ครับอืม
นี่ครับ
โอ้โห
ครับผมใส่แว่นแล้วนะฮะ
จะได้เห็นชัดๆนะครับ
เออ
อ่าฮะ
ชัดๆนะครับผมนะฮะ
หุ่นหล่อเหมือนกันเนาะ
ครับหล่อมาก
ครับ
ดูตรงไหนคุณสา
ใช้ได้เลยนะครับ ซึ่ง
อย่างเงี้ยหล่อและแย่แล้วลูก
นะครับซึ่งถ้าใส่แว่นนี้มันก็จะเหมือนของจริงนะฮะ
อ่ะ
ครับ
อ๋อ
เอ้ย
ดวงตาครับเออนี่แหละครับ
ฮะ
เออ
อ่ะ
ครับผมเห็นไหมฮะ
แล้วทำอะไรได้มั่ง
ทำอะไรได้บ้าง
นี่แล้วทำ
ล่ะเนี่ย
อ่ะ
อะไรได้มีเขาเดินมาสวัสดีได้
เออเมื่อกี้เขาสวัสดี
เขาเดินมาทำได้อันนี้เขาอาจจะมีการป้อนข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ่า
ค่ะ
แต่ของเรานี่ใช้คำสั่งโดยการตบมือครับ
ครับ ตบมือ
อ่า
ตบมือนี่ก็รู้เรื่องแหละครับ
เออมันจะคือเมื่อเราตบมือเนี่ยเสียงกระทบมือของเราเป็นคลื่นอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปผ่านในมันสมองของเขา
อ่า
ถูกต้องครับ
เขาก็เลยสั่งงานแล้วก็หุ่นยนต์จะเริ่มทำงาน
อ๋อโห
ใช่ครับ
ทันที ท่านดรครับเชิญเลยครับ
อ่ะตบมือหนึ่งครั้งนะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมลองตบดูนะฮะ
อ่าตบฮะ
ยกอ่ะยกแขนข้างซ้ายได้นะครับตบมือหนึ่งครั้งครับ อ่า
อ่า
ให้ผมตบดูลองดูไหม
สองครั้งครับ
อ่า
ตบสองครั้งเหรอฮะ
สองครั้งครับ
สองครั้ง
อ่า
อ่า
หนึ่งครั้งครับ สองครั้งครับ
เอ๊ะแล้วถ้าสามครั้งเป็นไง
สามครั้งนี่ครับ
อ่า
นี่นะครับสามครั้ง
เห็นไหมครับ
เออ
เห็นไหมครับ แล้วแล้วมา
อ่ะแล้วเราปล่อยหุ่นค้างไว้ท่านี้ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
ได้
เอา
ธรรมดาโอ้
เลยนะ
อ่า
ธรรมชาติเลยครับอยู่
เอาละแสดงว่า
โอเค
ได้ครับ
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อยู่อยู่ได้นานมากๆเลยครับ
ครับเป็นวันๆเลยใช่ไหมฮะเป็นวันๆเลยนะ
ครับผมอยู่ท่านี้เลยเหรอฮะ
อ่า
ฮะ
อยู่อย่าง
นานนาน
งั้นอยู่
นี้
มากเลยใช่ไหมฮะ
อย่างนี้งั้นอยู่อย่าง
เป็น
อ่า
นี้ไปเลย
เดือนยังได้เลยครับ
อืมท่านี้นะฮะ
แล้วฮะ นะ
ครับ
โอ้สุดยอดมาก
ไม่แล้วนี่ไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องอะไรอีกแล้วใช่ไหมฮะปล่อยวางไว้อย่างนี้เลยนะฮะ
ไม่ต้องเลยครับ สบายมากครับ
เออ
เอ๊ะนี่มันมันเริ่มย่อลงแล้วล่ะฮะ
ครับ
คือเขาคง
อ่า
โอ้ย่อลงอีกลงอีกได้ไหมครับลงอีกครับ
ยังยังไม่ได้สั่งเลยนะฮะเอ
เขาแน่นอนมากเขาพัก
อ เอ
โอ้
เออ
เห็นไหมครับ
สุดยอดมากครับผมซึ่ง
อ ทำไมหุ่นขามันเริ่มสั่นแล้วนะ
อ่า ผมไม่ให้เขาลงดีกว่าครับ
ทำอะไรก็รีบทำเนี่ยเมื่อย
เฮ้ยป้อนข้อมูลก่อนครับ
เอ้ย
อ่
คุณมี
อ่าอยู่เฉยๆครับ
คุณมีบ่นด้วยเหรอ
า
เดี๋ยวยังมีดีกว่านั้นอีกครับ
ยังยัง
อ่าอ่า
มีดีกว่านี้อีกฮะ
ดีกว่านี้อีก
พูดได้ด้วยครับ
พูดได้ด้วยเหรอโอ้โห
พูดได้ด้วยพูดได้ด้วย
ถ้าผู้ชายนะครับตบมือสองครั้งจะพูดได้ครับ
ครับ จะพูดได้
อ่า
อ่ามาดูอ่า
อ่าไหนลอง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 อ่ะนะ
คุณกิ๊กครับตบสองครั้งนะฮะ
นี่พูดได้ครับ
สวัสดีครับสบายดี
แต่ถ้าผู้หญิงตบสองครั้งนี่ก็
ทำอะไรได้ฮะ
ร้องเพลงได้ครับ
อ่าน้องสาตบสองครั้งตบสองครั้งครับ
อ่ะ ลองสิ
มองตัวเองในกระจกรัก
อ๋อ
อ่า อ่าแล้ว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 ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนเป็น
โอ้ เครื่องแฮง
อ่ะเปลี่ยนเป็น
ถ้าจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ตบอะฮะ
คนนี้ล่ะ
อ่าลองดูครับ
อ่าอ่ะ
อ่ะอ่ะสอง
ใช่ว่า
ตบสองครั้ง
ครั้ง
อ่า
ยังอยู่ที่เดิม
เขา
เห็นไหมครับคนไหนตบก็จะเป็นแบบนั้น
เอาละเอาละ
เขาถอดวิญญาณคนตบออกมา
อ๋อตบตามคน
พอเวลา
เลยนะ
อ่า
รุ่นนี้ใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะให้เขาโชว์ยาวเลยไหมครับ
ใช้ได้ใช้ได้
เอาละงั้น
อ่า
อ่ะ
งั้นยาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้น
งั้นรอเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องโชว์ความสามารถเนี่ย
งั้นเราเดี๋ยว
อืม
ใช่
เดี๋ยวมีอีกเยอะ
รอเดี๋ยวครับมีอีกครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเราจะไปโชว์กันเบรกหน้า
นะฮะ
ครับผมเบรกหน้าได้โชว์แน่นอนครับ
ค่ะ
แอคชั่นเลย
เอาล่ะเอาล่ะที่บอกเมื่อกี้นะบอกว่า
เยี่ยมครับท่าน
ครั้งนี้
ต้องมี
ดร
เราทำได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวต้องมีการดวลความ
ใช่
ใช่เราต้องดวลกันก่อนละ
สามารถกันอ่าว่าหุ่นนางฝั่งไหนเนี่ยเจ๋งกว่ากัน
แน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะแต่
ครับผม
นะฮะ
ว่าสาขอเสนอทางสาก่อนไม่ค่อยเข้าข้างตัวเองเลย
อืม
อ่านี่เขาเขาค้างมานานแล้วใช้ได้นะ
แน่นอน
รู้
ใช่ไหม
ครับยังแข็งอยู่เลยอ่า
ยังแข็งอยู่เลย
โอ้ยเคยเคยถาม
นะฮะ
ศาสตราจารย์ของเขาเหมือนกันว่ายืนนานที่สุดเนี่ยกี่ชั่วโมง
อ่าเขาบอกว่ากี่ชั่วโมง
เขาบอกกี่ชั่วโมงฮะ
สองชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมงกว่าอ๋อแล้วก็
สองชั่วโมงกว่าพวกเรายืนได้กี่ชั่วโมงฮะ
อ๋อยืนกัน
ทั้งหมดก็ประมาณเจ็ดแปด
เฮ้ย
ถามด็อกเตอร์
ถามศาสตราจารย์ไม่ถามหุ่น
อ่ะ ดูขอดูของคุณก่อนดีกว่าครับ
ทำอะไรได้อีกครับ
อ่ะมา
ครับ
เรามาเป็นชุดเลยอ่ะมา
อ้าว โชว์เป็นชุดเลย
เราโชว์เป็นชุดเลยมา
เป็นแพ็กเกจ
อ่า
ดูนะฮะเป็นชุดอันนี้ชุดแรกใช่ไหมฮะ ครับ
นี่
เป็นดนตรีคลาสสิกนะฮะอ่า
อันนี้ เหมือนดนตรีขอความรักนะ
อ๋อ
กำลังจะแต่งงาน
อ่า เอ๊ะ
เริ่มคิดเริ่มคิด
เอ๊ะเริ่มคิดละ
เริ่มเกาหัวคิด
จูบอีกทีไม่ให้อ่า อ่าหุ่นก็เล่นตัวเป็นนะอ่า
อ่า
เขางอนกันหรือเปล่าครับ ครับ แหม
ต้องแหวกอกออกมาดู นี่ เอาหัวใจผมไปเถอะ ให้ไปแล้วผู้หญิงทำไง
อ่า
ได้ อ๋อผู้หญิงรับใจ
อ๋อ
อ๋อ
ฉันให้ตา
ผู้หญิง
ไอตัวสั่นแล้วเป็นอะไรนะ
อ๋อ ตัวสั่น
ไฟช็อตเหรอฮะ
เขินเขินเขิน
อ๋อเขินเขิน
เขาบอกเขาบอกโอเคด้วย
เขาใช้ภาษาอิเล็กทรอนิกส์กัน
ครับผมอ่า
เป็นไงหุ่นเธอรู้สึกว่าพอหุ่นฉัน
สื่อภาษารัก
ครับ
ไม่กระด้งกระเด้งหันมาทางนี้เลยนะ
สุดยอดมาก
เออ
ก็หุ่นหุ่นหุ่นเหมือนกันเกิดอาการ
เลยหุ่นคุณเนี่ยยอมรับ
spark ขึ้น
โปรแกรมลามกที่สุด
เอออ่ะ
อันนี้เธอให้หุ่นเธอไปทักทายหุ่นที่ไหนได้ไหม
ได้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 ครับ
อ่ะอ่ะด็อกเตอร์ฮะ
อาเชิญเลยครับป้อนข้อมูลเลยครับ
ด็อกด็อกเตอร์อุนจิ
ครับป้อนข้อมูลเลยครับ
มาทักทายเลยครับ
ดูนี่มันขามันขวิดๆไงชอบก่อนนะด็อกเตอร์
พูด พูดเป็นโปลิโอหรือเปล่า
เออ
เราจะมีสื่อถึงกันนะครับหุ่นยนต์ครับ
อ่า
ครับ
เรางงนะครับ
งง
เห็นไหมครับ
จับมือจับมือ
คือเขาหยอกกันเขาหยอกกัน
เล่นกันครับ
เขาเล่นกันครับเขาเล่นกันนะฮะ หุ่นยนต์เขาเล่นกันครับไม่เป็นไม่เป็นมีอะไรนะฮะ
ครับ เห็นไหมครับ
ครับ
โอ้ยช็อตช็อตโอ้ยช็อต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  อ่ะ
อ่าไฟ
อ้าวไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
อ่า
ไม่ได้นะครับ
อ่าไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เขาบอกว่าไม่ได้
ด็อกเตอร์ หุ่นยนต์ติดคุกได้นะฮะเมืองไทยอ่ะ
หุ่นหุ่นหุ่นยนต์เราตกได้ไหม
ถอยครับ
อ่า
คะ
โอ้ยเอวก็ดีเลยเมื่อกี้เนี่ย อ่า
ชอบเออเลย
อ่าช็อต
ป้อน
ครับ
ช็อตช็อตช็อ
ข้อมูลนะ
ช็อตเลยครับ
ตช็อตล่างล่างถอยไปก่อน
error error
มีโชว์อะไรได้อีกครับมี
ถอย ครับ อ่า
เออมีแค่เนี้ย
โชว์แบบ
เฮ้ย
อย่างเราเปล่า
ด็อกเตอร์ ด็อกด็อกเตอร์มีมากกว่านี้นี่ไหนบอกว่ามาเป็นชุด
นี่ครับ มีมี เขามาเป็นชุดใหญ่เลยครับ
อ่า
ค่ะ
คือว่านี่เขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ
ครับผม
นะฮะ
เด็กๆชอบเขามากนะครับ
แล้วก็
ค่ะ
ต้องมีการต่อสู้นะครับกับสัตว์ประหลาดครับ
มีตัว อ๋อ
โอ้ยปล่อยพลังใช่ไหม
ชุด
ปล่อยพลังด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เขาโชว์ action ก่อนครับโชว์
ชุดนี้จะขายตั๋วโชว์ที่ Impact
อ่ะ
action ครับ
อ่าครับ
อ่า
ดรครับเชิญฮะ เครื่อง error ครับเครื่อง error
เออกลับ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  อันนี้หุ่นยนต์ผมทำหน้าเหมือนไม่ค่อยชอบแต่เหมือนชอบนะครับ
เครื่อง error ครับจูนจูนเลยครับจูนเลยครับจูน
เออจุดจุดนั้นเดี๋ยวต้อง
เอ่อค้างไว้ครับ action ครับโอเค
อ่าอ่ะ
อ่ะครับต่อไปนี้จะมีสัตว์ประหลาดมาสู้นะครับ
มีสัตว์ประหลาดด้วยอ้าว
อ่าสัตว์ประหลาดเลย
สัตว์ประหลาดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
นะครับ
เฮ้ยใช้แป้งเย็นทำไมแสบตาเฮ้ยมันมันอะไร ใส่ไอ้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ
เมื่อลง้ทุนหายเลย
ไม่น่าชุดไม้
โอ้ สัตว์ประหลาดมาพร้อมแป้ง
เอฟเฟกต์อ่ะ
เ
เลยเนี่ย
นึกว่า
อาค้างไว้ค้างไว้หุ่นยนต์อ่า
อ้าวอ้าว
อ้าวสัตว์ประหลาดมา
สัตว์ประหลาด
อ้าว
แล้ว
สัตว์ประหลาดมาครับ
ปล่อยพลังปล่อยพลัง
สู้เขาบ้างสิครับสู้เขาบ้างครับ
อย่างนี้ เจ้าต้องเจอพลังจากคอแขนหน่อย
เฮ้ย
หมายถึงข้อแขนเล็กๆตรงนี้นะครับ
อ่า
แปด
เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่เป็นไรอย่างนั้นหรอกอย่างนี้เจ้าต้องเจอพลังจากขาต้อย
ขาต้อย
ขาต้อยหมายถึงขาอ่อนนะครับ
ขาอ่อน
ช้างเลย
เรียบร้อยครับ
ตายแล้วเรียบร้อยโอ้โห
อ่าบอกเด็กๆครับ
หนูๆน้องๆก่อนนอนอย่าลืมสีแขวเด้อ
มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แปลด้วยแปลด้วย
สีแขวหมายถึงแปรงฟันนะครับ
อ๋อ
เด็กๆชอบมากครับนี่ครับ
เฮ้ยลุกขึ้นได้แล้ว
ครับ
แหมวันนี้นะคะสนุกสนานมียอดมนุษย์มาด้วยนะคะแล้วก็หุ่นยนต์ของเรานะคะเป็นหุ่นยนต์ไฮเทคด้วย
โอ้จะได้เขาเขา
นี่เปิดหน้าซะหน่อยสิอยาก
ของเขาดี
อ่
ดูนะ
นะ
เปิดเปิ
อ่า
า
ดหน้าสัตว์ประหลาดนะครับ
เปิดหน้าสัตว์ประหลาดนิดนึง
อ่าเปิดด้านสัตว์ประหลาดอ่ะ
ส่วนใหญ่จะหน้าตาดี
อ่า
นี่ โอ้
โอ้
มิวิจิ
หล่อ
โอ้จูดิชิโร่
โอ้ทาเค
โอ้
ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ชิ
โอ้
ครับอ่าจริงๆแล้วปกติแล้วนี่
นะ ครับ
ตัวนี้ต้องเป็นสัตว์ประหลาดครับ
อ่า
อ้าวเหรอ
หยิบชุดผิดครับ
อ๋อหยิบชุดผิด
อ้าว
เนี่ย
ค่ะช่วงหน้านะคะเราจะมีโปงลางแล้วก็มีราวกระทบไม้มาที่ดวลป่วนจอ
อือฮะ
ลองนึกสิ
นี้ด้วย
โอ้โห
อืม
ใช่แล้ว
ลองนึกสิว่าราวเออราวกระทบไม้มายิ่งใหญ่แค่ไหน
จะมันขนาดไหน
ใช่แล้วจะมันขนาดไหน
อะไรวะเขามีแต่ลาวกินข้าวเหนียวมีลาวกระทบไม้ด้วย
ราวกระทบไม้เอาละค่ะถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงช่วงหน้าพบกันค่ะ
ข้าวเหนียวด้วยกระทบไม้ด้วย ครับ
ด้วยการล้างจาน
ค่ะในช่วงท้าดวลกับสไลด์เลมอนพาวเวอั
คร บ
ร์นี่กติกาเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า มีง่ายๆนะครับเรามีจานเปื้อนคราบมันอยู่นะครับผู้เข้าแข่งขันจะต้องล้างจานเหล่านี้ให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานสไลด์เลมอนพาวเวอร์เสร็จแล้วก็นำไปเรียงนะครับที่ชั้น
กาครับ ครับผม อ่าฮะ
ค่ะ
วางจานภายในหกสิบวินาทีใครสามารถนะฮะล้าง
เวลา หรือหนึ่งนาที
ล้างได้สะอาด
จานได้สะอาด
ล้างได้มาก
อ่า
ครับผมรางวัลครับ
อ่าจำนวนมากที่สุด
เป็นฝ่ายชนะนะครับ
เป็นฝ่ายชนะนะคะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ครับเชิญครับ
ไป เร็ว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  เร็วเร็วเร็วจบเลยจบเลย จบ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 ความความ อ้าวควัก โถโถโถจบจบจบควักควักควัก ไปแล้วทางนู้นไปกี่ใบแล้วเร็วเร็วสองใบแล้ว
ความ เร็วความอะไรอีกน้ำหนึ่งครับอ่า
เร็ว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 
อ่า
สี่ใบแล้วเร็ว เร็ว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  อ่าห้าแล้ว เร็ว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  อ่าหก
เวลายังอ่าเวลายังเหลือครับเวลายังเหลือ
เจ็ด ยังเหลือค่ะเวลายังเหลือ
ใกล้แล้วครับ
อ่าเลขครับเลขครับ
ใกล้แล้วครับเวลาใกล้แล้วนะครับ
เอาเร็ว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 
อ่าติดกระทะแล้วเหลืออีกไม่กี่วิ เร็ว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  อ่า หมดเวลา
โอ้โห
ล้างมือซะลูก
ล้างมือค่ะ
เป็นไง
เอาละครับ
ล้างมือล้างมือตรง
ครับ
โอ้โห
นี้นะคะนะคะอ่า
ทั้งสัตว์ประหลาดทั้งยอดมนุษย์ได้มาก
ครับผมนับเลยครับนับเลยครับ
เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะอ่า
สูสีกันเลยนะครับ
ครับ
อันนี้นะคะ
อ่าเช็คครับมันก่อน
สะอาดหมดจด
ไร้คราบมันนะคะหนึ่งแล้วค่ะ
อ่าสะอาดหมดจดเอานับเลยนับเลยนับไป
นับมาเลยลูกไม่มีแล้ว
สองไม่มี
เลย
สะอาดหมดสไลด์
แล้วนะคะสาม
สา
ล้างสะอาด
มสี
สี่
สี่่
ห้า
ห้า
หก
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 เจ็ด
เจ็ด
แปด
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 เก้า
เก้าสิบ
เก้า
สิบ
สิบ
ใบพอด
จานทีเดียวี
ค่ะ
เท่าไหร่นะฮะ สิบใบ
สิบใบครับ
ค่ะ
สิบใบนะฮะอ่ะ
อ้าวยอดมนุษย์นะ
อ่าดูก่อน
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าเช็คก่อน
สอง
สะอาดหรือเปล่าครับสะอาดหรือเปล่าต้องเช็คก่อนครับหมดจด
สะอาดครับสะอาดหมดจดไร้คราบมันแน่นอนครับ
อ่าค่ะ
นะครับโอเคเอานับก่อนนับต่อเลยครับ
กี่ใบแล้วฮะเนี่ยผม
สองแล้วค่ะสอง
นี่สองครับสอง
เลยลืมเลยที่นี่กี่
แล้วค่ะ
แล้วปะโถนี่
ใบแล้วอ่ะ สองเหรอ
สอง
สองใบฮะสองใบ
สองหรือห้าสองสอง
สองฮะสองสอง
นี่ นับนับหนึ่งสามสี่เจ็ดแปดนับไปเลย
อ่า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ส
ส
สา
าม
าม
ม
สี
ส่ี่
ห้าหก
ห้า เจ็ด
เจ็ดแปดครับ
แปดใบโอ้โ
โอ้โห
แปดใบครับ
แปด
ห
ก็เป็นว่าสัตว์ประหลาดของเราชนะไปค่ะ
ชนะไป
นี่ก็ได้นะคะเป็นเงินรางวัลนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะพร้อมกับกิฟต์เซ็ตจาก
พร้อมด้วยกิฟต์เซต
จากสไลด์นะครับ
ซันไลค่ะ
และแล้วนะครับ
รับไปเลย
ฝ่ายยอดมนุษย์ก็ไม่ต้องเสียใจ
ยอดมนุษย์
นะครับมี gift set จากสไลด์มอบ
ค่ะ
รับไป
ให้
ขอบคุณมากค่ะ
เลย